สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเจอกับ Apple ขายที่ดินราคาดีนะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ไซมูลนะจ๊ะ จะมาอัปเดตข่าวว่าวันนี้เรามี อะไรมาโชว์ด้านหลังนี้ นี่ค่ะทุกคน เรามีป้ายนะจ๊ะ มีป้ายปักชัดเจนนะคะ ใครอยากมาดูที่นะคะ เข้ามาได้เลยที่โครงการของเรานะคะ นี่ค่ะเราปรับถนนให้อย่างดี ถนนกว้าง 10 เมตรนะคะ ยูเทิร์นมาปุ๊บ จะเห็นตรงนั้นเป็นทางยูเทิร์นนะคะ ยูเทิร์นมาปุ๊บ ก็เข้ามาในซอยนี้ได้เลยนะคะ เดินทางเข้ามาง่ายดายมากเลย ด้านในเป็นหินคลุกนะคะ รถสามารถลงได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงฝนตกก็ไม่มี ลื่นแน่นอนนะคะ อันนี้ เข้ามาดูกันได้เลยนะคะ เราเปิดจองแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ใครที่สนใจเข้ามาดูที่แล้วก็มาจองได้เลยนะจ๊ะ จะมี Apple กับเมย์นะคะ ที่จะคอยดูแลลูกค้าอยู่ที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ